นู่นไง นู่นไปนู่น นู่นไงไป
เราไม่ได้ ข้างหลังไหมข้างหลังไหม
แม่
ตรงนี้ไม่ดีเหรอ
ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ดีกว่าไหม นี่มันกว้างนะมันมุมอับ
ไปไปไหน
เนทเนท มันกว้าง เราก็นึกว่าเพลงละครวันนี้ ถอยถอยถอยหลัง
เข้าไปไง
ไม่เจอคุณแม่
ใช่ต้องขอบคุณคุณแม่มาก
อะไรช่วงชุลมุน ทำทุกอย่างเพื่อแข็งแรง เฮ้ย
ไหนขอใหม่ขอใหม่ได้ท่าปิดปาก
แล้วกินได้ไหมอ่ะหวานเกินแล้วกินได้ไหม แค่นั้นแหละ
หวานแล้วอร่อยไหม
หวานแล้วอร่อยไหมอร่อย
คือเนไม่ได้ใส่น้ำตาลหรอกไว้กินว่าหวานเองใช่ไหม
พี่เก๋ทำยังไงอ่ะ
ตัดมือทิ้ง
ผมจะมีอะไรไหนข้างซ้ายก็มีข้างขวาก็มี
บอกว่ามันมีช่อง ถ่ายไม่สวยถ่ายไม่สวย
หุบหน่อยได้ไหม
เนทเนทลดลดช่องไฟหน่อยลูก
ไปไหนลูก